ความดึงดูดระหว่างหญิงชายมีอายุจำกัดเป็นแบบนี้ทุกคู่ไม่มียกเว้น ความเอาใจใส่คือสัญญาณว่าวันนี้ยังมีใจ ส่วนการตายใจคือสัญญาณเริ่มตายไปของความรัก ความรักเปรียบเหมือนสิ่งมีชีวิตที่หิวเก่งบาดเจ็บง่ายและตายไว เพียงชะล่าใจไม่นานหันมาอีกทีคุณจะพบว่าในบ้านเหลือแต่ชายหญิงคู่หนึ่งที่เดินไปมาสวนกัน ส่วนความรักหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนส่วนใหญ่แทบร้อยทั้งร้อยยังไม่ทันมั่นหรือแต่งงาน ขอเพียงไปมาหาสู่คุ้นเคยกัน ก็พร้อมจะเห็นกันและกันเป็นของตาย หรือกระทั่งเห็นคนรักเป็นถังขยะทิ้งอารมณ์ส่วนตัว พอไม่สมหวังพอรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ ก็อาจเกิดความรู้สึกแย่ขึ้นมา หรือว่านึกด่าอยู่ในใจ หรือไม่ก็ระเบิดออกไปเป็นคำด่าทางคำพูด สิ่งเหล่านี้มันเป็นแรงผลักไม่ใช่แรงดึงดูด พอสั่งสมแรงผลักมากๆเข้า ก็อยากแยกออกจากกัน นี่เป็นเหตุผลธรรมชาติธรรมดา บุญที่เป็นรากแก้วคือการคิดพูดทำดีต่อกัน ถ้าหากว่าเราเข้าใจธรรมชาติของใจ คือใจต้องการสื่อเชื่อมความรู้สึกระหว่างกันเอาไว้คือบุญ เราก็จะสามารถยืดอายุของความรักระหว่างกันไว้ได้ นานเท่าที่เหตุปัจจัยยังคงอยู่ การทำบุญใส่บาตรหรือการทำสังฆทานนั้น จะสร้างอารมณ์หวานขึ้นมาได้ชั่ววูบใหญ่ๆแต่ว่าบุญที่แท้จริงที่เป็นรากแก้ว ที่จะทำให้หญิงชายอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป คือบุญที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกกลมกลืนกันกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียว หรือใกล้เคียงความเป็นหนึ่งเดียวกัน มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บุญในที่นี้ก็คือ การคิดการพูดการกระทำที่ดีต่อกัน ในทางที่มีความนุ่มนวล ในทางที่เป็นมิตรในทางที่มีความไม่เป็นอื่นต่อกัน คู่แท้คือคู่ที่พร้อมจะปรับตัวเข้าหากันและกัน คู่ที่พร้อมจะปรับคลื่นความคิดปรับคำพูดแล้วก็ปรับการกระทำให้สามารถที่จะกลมกลืนกลมเกลียวแล้วก็ยังรากอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป คู่แท้ไม่ได้มีอยู่อย่างถาวร ไม่ใช่อะไรที่อยู่ๆมีอยู่ในธรรมชาติ อยู่ๆก็มาเจอกันโดยไม่มีเหตุไม่มีผล แม้แต่คู่แท้ก็มีรากมาจากความคิดคำพูดและการกระทำเสมอ นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนาสอนไว้ การนั่งกอดยืนกอดกันทั้งชาติไม่มีทางหล่อเลี้ยงความรู้สึกระหว่างกันไว้ การรักษาความรู้สึกต้องใช้ใจ ไม่ใช่มือเท้า ฉะนั้น ก่อนอื่นท่องไว้ให้แม่นเลยว่า ความเอาใจใส่คือสัญญาณว่าวันนี้ยังมีใจ ส่วนการตายใจคือสัญญาณเริ่มตายไปของความรัก